อืม <laughs> ชิ้นไม่เท่ากันต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หยิบออกมานะคะ แล้วเราก็มาเอาเม็ดออกนะคะ ทำเช่นเคยนะคะ ทำแบบเดิมนะคะ <laughs> โอ้ย หมดแล้วเม็ด มาค่ะ มากินแตงโมกันนะคะ แตงโมผลโตๆลูกใหญ่ๆนะคะ นี่ ผลโตๆลูกใหญ่ๆ อืม มันจะมีเม็ดอยู่ประมาณ ถ้าเป็นตามยาวลูกก็จะมีอยู่สามช่วงเนาะ ที่มีเม็ดนะ นอกนั้นก็เป็นเนื้อ อืม วางแล้วจะร่วงไหม นี่นะคะ ก็หยิบออกมาเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เล่นอะไรนะคะ พามาแกะแตงโมให้ดูนะคะ วิธีการผ่าแตงโมนะคะ <laughs> ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ชิ้นใหญ่ๆ โอ้ยอันนี้เม็ดเยอะหน่อย เม็ดเยอะก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ค่อยๆเขี่ยเอาเม็ดออกประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะป้าควร ขอบคุณย่าน้องคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ Thank you so much นะคะ เดี๋ยวเรามากินแตงโมกันนะคะ ขอผ่าก่อนแล้วเราก็กินยาวไปเลยนะคะ <laughs> เอาสักครึ่งลูก เอาสักครึ่งลูก เก็บไว้ครึ่งลูก <laughs> ใช่ไหมคะพี่นิกร <laughs> พี่นิกรกินทีครึ่งลูกเลย มันมีน้ำนะแตงโมเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากเลยขอบอกนะคะ แกะเอาเม็ดออกมันก็จะน่ากินประมาณนี้นะคะ ถ้าเม็ดอยู่มันก็จะต้องคอยอะไรนะ คอยเอาเม็ดออกนะคะ จากปากนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ วันนี้พามากินผลไม้นะคะ ผลไม้ไทย ผลไม้ของดีมีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆ ลองไปหา search ดูได้นะ มีประโยชน์มากๆเลยแตงโมนะคะ เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะมากๆ เยอะน้อยกว่าแตงกวานิดนึงเขาว่า <laughs> ใช่ไหม น้อยกว่าแตงกวาหน่อย นี่ดูชิ้นใหญ่ๆ Thank you so much. Hello hello my friend. Welcome to Kae Channel นะคะ พามากินผลไม้นะคะ เป็นแตงโมนะคะ แตงโมผลใหญ่ๆ ลูกแดงๆนะคะ ลูกเอ่อ ลูกสี <laughs> ลูกเขียวๆ แตงโมแดงๆนะคะนี่ ท่านเมินท่านเมิน <laughs> ตื่นแล้วเหรอท่านเมินมากินแตงโมกับพี่เก๋ <laughs> หลังจากที่พี่ไปกินอะไรนะแตงกวาบ้านเจ้า <laughs> แตงกวา นี่ ชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นใหญ่ๆ มาค่ะ แตงโม เดี๋ยวปอกแล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ท่านมืน <laughs> ท่านมืน ย่าย่าย่าเอาเก้าอี้มานั่งรอกิน <laughs> อาจจะว่า <laughs> ท่านหมื่นบอกไม่ได้กินสักทีมัวแต่โม้อยู่นั่นแหละ อืม นี่ อันนี้ไม่มีเม็ดเลยให้ท่านหมื่น เดี๋ยวพี่จะกินให้ดู <laughs> นี่ พี่จะกินให้ดู อันนี้แหละ อันนี้มีเม็ดไหม อันนี้มีเม็ด เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อน มีเม็ด เอาเก็บไว้ก่อน เอาอันไม่มีเม็ดก่อน มีเม็ดน้อย มีเม็ดน้อย มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ท่านหมื่น มากินด้วยกันค่ะ ทุกๆคนเลยนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะคะ นี่นะคะ สองอันเลยค่ะ อืม น้ำเต็มบ้านแล้วเนี่ย น้ำแตงโม เอาผ้า เอาผ้า เอาผ้าวางดักไว้ อืม หวาน คุณพเดชสวัสดีค่ะ คุณพเดชมากินแตงโมกันค่ะ แตงโม ลูกโตๆผลใหญ่ๆ แดงๆเลยนะคะเนี่ย หวานฉ่ำเลย อืม